สี่ต่อสามครับวนาครับเสิร์ฟ ยอดยังลงไม่ได้วนาแสวงยอดลูกนี้มา ไม่ไม่เกี่ยวกับเน็ตเลยครับลูกนี้ มันตีก็ดีมันหยอดก็ดีครับบุญแสวง ห้าต่อสามครับจะเสิร์ฟด้วยวนาสมบุญนา เสิร์ฟดี เอาใครจะตั้งมาเราไปเก่งกันเล่นนะครับหยอดลูกนี้ ยกบุญแสวงลงแล้วลูกนี้ ต้องแก้ไขไปด้านหลังครับสุวรรณ มาที่ณัฐพลบุญแสวงก็ไปด้านหลังเหมือนกันเจ้าเล็กบุญชัยครับคำหง มาลูกนี้งัดมาได้ ยอดโอ้ยแม่การขึ้นไปบล็อกครับจาดับ บุญแสวงตี หนึ่งครับแต้ม ขมง บุญแสวงขึ้น ยอดอาขึ้นแล้วไม่ตีนี่แม่จะโดนลงโทษหรือเปล่าเอาใหม่ครั้งหนึ่ง นี่ครับขึ้นแล้วต้องตีเร็วๆเจ้าเล็กทันปูไม่ทันครับ ได้จังหวะได้โอกาสขึ้นแล้วต้องตีครับมาถ้ามาตีนี่จะโดนลงโทษแล้วจะเสิร์ฟโดยวันนาครับแต้มสองต่อสามครับวันนาสมบุญนา เสิร์ฟดี งัดมาได้ยกขอบการต้องแก้ไขครับ อารับโอกาสไม่ออกจะรับขึ้นตี แล้วก็ยังได้มายังได้อยู่บอลสามไปไม่ทันครับโอ้โห มันตีลูกนี้ได้มันเต้นใหญ่เลยครับ จะดับ อย่างว่าครับมีกำลังใจมาเชียร์อยู่ขอบสนามครับ วันนาครับเสิร์ฟแต้มสามเท่า บอลหนึ่งดีบอลสองสวยตี ติดตะข่าย ไปดูกีฬามันๆครับ ตีสามตีสี่ครับเปิดไปดูได้มา เอาแล้วมาใหม่ครั้งหนึ่งบุญแสวงให้กับวนาขึ้น หยอดเอาลูกนี้มา ไปเล่นพลิกเหลี่ยมครับเราเล่นบุญชัย หนึ่งต่อสองครับจะเสิร์ฟโดยสุวรรณ เปลี่ยนตัวครับเอาจาดับลงมา บอกน้องลงมาเร็วพี่ก็ยืนได้แค่นี้แหละ สุวรรณครับเสิร์ฟ เสิร์ฟมาเอาลูกนี้อย่างนี้หนึ่งวนาเขามงครับ เขามงนี่เก๋าอยู่แล้วครับลูกเก๋าไม่ต้องพูดถึงติ้ง มา มาลูกตีจบครับถ้าทำงานเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องครับ ครับยืนแล้วก็หันหลังฝั่งนี้เลยครับ หันหลังมาฝั่งอาคารจอดรถ จักรยานยนต์นี่ครับเช็คเบอร์เช็คตำแหน่งครับ ก็ ถือว่าทุกที่สูสีครับครับต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาครั้งครับ เสียงกลองดังๆหน่อยครับกลองถือมาแล้วต้องตีโอ้ เอาครับพะวงครับเสิร์ฟ ทางด้านซอฟจอยบอลหนึ่งต้องหุ่นเปิดไม่ดีครับต้องแก้ไขครับ เอาเจ้าขานลงมาครับเซตที่สองวันนายกสว่างขึ้นตีโอ้โห ตีไปโดนหน้าของเจ้าก๊อฟครับแสวงบอกเก็บเจ้าก๊อฟก่อน หนึ่งศูนย์ครับจะเสิร์ฟโดยเจ้าขานครับ เสิร์ฟย้อยมาลูกนี้นรงค์ครับเปิดไม่ดีบอลแรกบอลสองบอลสามต้องแก้ไขครับคุณแสวง มามีเซตลูกหมุนด้วยครับเจ้าก๊อฟตี จะไปโชว์กลางสนามสักเพลงหนึ่ง ขอเชิญนักกีฬาครับลงสู่สนามครับมาทำการแข่งขันในเซตที่สองครับ ในวอลเลย์บอลชายรอบรองชนะเลิศครับ แม่บุญแสวงนี่ตีดีขนาดนี้นี่ดู player ครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับอย่างสมยศนี่ก็เราเราหนาวหนาวร้อนๆเหมือนกัน
ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอม
ฉันได้แค่ตัวเขาได้ทั้งใจเขาได้ทั้งใจฉันได้แค่ตัวน้ำตามัวเพราะกลัวเสียเธอไป ฉันได้แค่มองเขาได้แค่ใจเขาได้คู่ครองส่วนฉันเป็นหวยที่เสียเธอไป
ก็รู้นี่
ไม่รักหวยตัวเย้า
ว่าทางด้านซอฟจอยครับชนะครับเซตแรกครับยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดนักกีฬาเปลี่ยนแดนแล้วเปลี่ยนแดน เปลี่ยนแดนเองเลยครับแล้วพักกันสักครู่ครับ
ขอเสียงคนอยากได้หัวเพิ่มนะครับคืนนี้นะครับ
ใครอยากซ้อมใหญ่ก่อนวันพรุ่งนี้มากลางสนามเลยนะครับ บอกวันนาครับบอกวันนาไปให้จ่าดับบ้างก็ได้กูหมดแล้วอีกสองแต้มครับ เจ้าเล็กบุญชัยครับเสิร์ฟ เสิร์ฟดี เอาแล้วบอลหนึ่งบอลสองบุญแสวงตี เอาลองไม่ได้ โอ้เจ้ามันมีปัญหาครับท่าหน้านี้ในบอลตั้งนี่เอาแล้วมีโอกาสหยอด เจ้าสอนยกโอ้ย อ้าวยังได้อยู่ พะมงครับ แสงตี อาครับอยู่หน้าเน็ตคำพงต้องไปด้านหลังเจ้าหนุ่ย อาครับ แล้วก็ มาอยู่ที่เจ้าเล็กบุญชัยเจ้าสอนโอ้โหตั้งแต่ละลูกครับเจ้าก๊อฟแก๊ปนี่ต้องแก้ไขตลอดครับเจ้าสอนอาครับแขวนขึ้นตี เอ้า โอ้โห แสวงตี โอ้ แม่ คิดอะไรไม่ออกบอกแสวงครับจัดให้ อีกแต้มเดียวครับเกม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดจะเสิร์ฟโดยวันนา วันนาครับเสิร์ฟโด่งมาจอเล็กบุญชัยเปิดไม่ดีครับบอลแรกครับครับอารับต้องแก้ไขครับบอลสามโอกาสเป็นของธนันซอฟจอยอารับยกสบายตี ลงไปด้านหลังครับ ขมงแสวงขึ้นตี ยอด มาวันนี้นี่ สิบสองคนในสนามนี่เล่นดีเท่ากันหมดเลยครับอารับแสวงขึ้นตี โอ้